ตอนนี้มาถึงทะเลสาบห้าสีของวันที่ 26 ตุลาคม 2556 คนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็ลงไปข้างล่าง ลงไปตามทางไปเรื่อยแล้วก็เดี๋ยว ไปถ่ายรูปข้างล่างกันว่า สวยแค่ไหน ตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ ให้เห็นชัดๆว่ามันสีฟ้ามากขนาดไหน ใสมากขนาดไหน สีสดมาก สวยมากค่ะ คนก็พอประมาณ ก็เห็นว่า ชัด
你们要早点。
เดี๋ยวแวะถ่ายรูปก่อนนะคะ
哎，要得。
มองไม่เห็นเลยค่ะ คนเต็มเลย แค่นี้ก่อน